ผักต่างๆ สวยงามน่ารับประทานนะคะ อ่ามาดูลูก นิทานเรื่องแฟนซีผักหรรษา แฟนซีผักหรรษาผักแต่งชุดแฟนซีอ่ามาดู อ่าตัวตรงตามองทีวี คืนนี้บรรยากาศสดใส เมืองผักและผลไม้ประดับประดาด้วยแสงไฟระยิบระยับ มีเสียงเพลงคึกคัก เสียงหัวเราะสนุกสนานของเด็กๆและบรรดาผักผลไม้ ดังเป็นระยะระยะ อ่ามาดูนะคะ อ้าวเต็มที่นะพวกเรานานๆจะมีงานเลี้ยงสนุกๆอย่างนี้สักครั้ง สนุกกันให้เต็มที่เลย คุณต้นหอมนี่คือคุณต้นหอมที่จับไมโครโฟนอยู่เห็นไหมคะ คุณต้นหอมก้านยาวคว้าไมค์ทักทายผู้มาร่วมงาน ใครยังไม่มองทีวีอีกใครที่อยากเก่ง ใครที่อยากฉลาดต้องเรียนไปตามองทีวี เราเรียนกับครูตู้ ต้องมองทีวีไปด้วยนะคะ อ่า อ่ามาดูหน้าต่อไปนะคะ อ่ามาดูเอ๊ะนี่ใครเอ่ยหนวดขาวด้วย ชื่อว่า เขาชื่อว่าด็อกเตอร์หนวดขาว นะคะด็อกเตอร์หนวดขาวผู้เชี่ยวชาญด้านผักและผลไม้กล่าวเปิดงานเวลาเขากล่าวเปิดงานเขาอืมใช้คำพูดว่าอืมสวัสดีครับวันนี้ทุกคน จะได้พบกับความมหัศจรรย์ของเด็กๆกับการประกวดแต่งกายแฟนซีเป็นผักต่างๆแต่ตอนนี้ขอเชิญพบกับ กรรมการผู้ตัดสินบนเวทีก่อนครับ นะคะเด็กๆก็ฟังเย่ เสียงร้องต้อนรับจากผู้มาร่วมงานด้านหน้าเวทีดังสนั่น อ่ามาดูภาพผักต่อไป มีผลไม้ด้วย เอ๊ะนี่ภาพของอะไร อ่า เฮ้สวัสดีทุกคนเจ้าชายแก้วมังกร มาพร้อมกับชุดสีแดงสดใส สวัสดีจ้าเจ้าหญิงผักกาดพูดพร้อมกับโบกมือทักทายทุกคนอ่ามีลูกศิษย์คุณครูชื่อเด็กชายอะไรนำแก้วมังกรของจริงมาด้วย ชนลวัฒน์นะคะอ้าวมีของจริงมาให้ดูด้วยคล้ายกันไหมลูก คล้ายกันเลยนะคะชนลวัฒน์เตรียมมาวันนี้นะคะ สรุปว่ามีเจ้าชายแก้วมังกรแล้วก็เจ้าหญิงผักกาดโบกมือทักทายอยู่มาดูหน้าต่อไปคนนั้นชื่ออะไรลูกเพื่อนหนูอะชื่ออะไรคะ อ่าดูหน้าต่อไป เมื่อเจ้าชายแก้วมังกรและเจ้าหญิงผักกาดนี่เจ้าหญิงผักกาดนี่เจ้าชายแก้วมังกรนะคะเมื่อเจ้าชายแก้วมังกรและเจ้าหญิงผักกาดนั่งบนบัลลังก์อย่างสง่างามการประกวดแต่งกายแฟนซีผักจึงเริ่มขึ้น นะคะ ใครเป็นโฆษกรูปพิธีกรใครคะ คุณ ต้นหอมสวัสดีครับกระผมต้นหอมก้านยาวรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ สำหรับการประกวดแฟนซีผัก งั้นขอเชิญพบกับคู่แรกกันเลยครับนั่นคือคุณแตงกวา กับหนูน้อยแตงกวาเอาเรามาดูนะคะมีเพื่อนๆของเราคือเด็กชาย ฮิรันกับ กรลักษ์มีแตงกวาของจริงมาด้วยนี่แตงกวาก็เป็นผักนะคะเด็กๆสามารถนำแตงกวามาแต่งแบบนี้ได้เลยลูกเหมือนในภาพได้เลยใช้กระดาษทำหมวกของเขาถ้าหนูว่างนะคะเอาฟังต่อ เสียงตบมือจากผู้มาร่วมงานนะคะร่วมงานเลี้ยงดังสนั่นก่อนที่เสียงดนตรีจะเริ่มขึ้นแตงกวาผลเล็กผลใหญ่แต่งได้น่ารักมากเวลามีงานก็มีเสียงกองแทนแทนแทน ว้าวทำไมเธอดูสดใสจังเลยคุณต้นหอมก้านยาวถามคุณต้นหอมเป็น พิธีกรทักทายว่าทำไมคุณแตงกวาถึงได้สดใสจังเลยจ้าฉันชื่อแตงกวา ถ้าใครอยากดูเหมือนฉัน กับหนูน้อยแตงกวาก็ต้องกินพวกเราสิ ประโยชน์ของพวกเราคือทำให้ร่างกายสดชื่นอ่าใครชอบทานแตงกวาลูกโอ้ยเก่งมากแตงกวาทำให้เรามีร่างกายที่สดชื่นผิวพรรณที่สวยงามนะ คุณแตงกวาตอบพร้อมกับแสดงความสดชื่นกระปี้กระเป๋านะคะ อ่ามาดูต่อ อ่ามาแล้วครับ ผมคือแครอท คุณแครอททักทายอย่างรวดเร็วโอ้โหเก่งจังครับ เล่นบอลนิ้วเดียวได้ด้วยคุณแครอทใช้นิ้วนิ้วเดียวเล่นบอลเห็นไหมลูก อืม หนูน้อยแครอทชมหนูน้อยแครอทชม นะคะ ใช่ ผมแข็งแรงมาก ทุกคนกินผม จะได้รับวิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน อี และวิตามิน เค ไหนใครชอบทานแครอท โอ้ แครอทให้วิตามิน บี ซี อี และ เค ผมช่วยบำรุงสายตาของทุกคนให้สดใส ได้ด้วยนะครับ อ่ามาดูต่อ เอ๊ะใครเอ่ย อ่ามาดูต่อไป คู่ต่อไปเชิญพบกับคุณตัวกลมแก้มแดงได้เลยครับ ไม่ใช่แอปเปิลลูก อ่า อ่ามะเขือเทศคุณต้นหอม นะคะก้านยาวคุณต้นหอมและก้านยาวยิ้ม จุจุไม่ใช่ฉันชื่อมะเขือเทศรูปร่างอ้วนท้วน เขาไม่ได้ชื่อคุณอะไรคะ คุณตัวกลมแก้มแดงแต่เขาชื่อคุณมะเขือเทศนะคะรูปร่างอ้วนท้วนผิวสีแดงสดใส ถ้าใครกินฉัน นะคะ ผิวพรรณจะดูเปล่งปลั่งแก้มจะเป็นสีแดงและร่างกายแข็งแรงเหมือนฉันไง คุณมะเขือเทศบอกประโยชน์ของตัวเองไหนใครชอบทานมะเขือเทศ นักเรียนปลายทางด้วยนะลูกใครชอบทานมะเขือเทศบ้างโอ้ยกมือเป็นแถวเลยนะคะมะเขือเทศทานแล้ว ก็มีประโยชน์ให้วิตามินต่อร่างกายแล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยแก้มแดงด้วย มีใคร นะคะอยากกินมะเขือเทศไหมคะ แก้มคุณจะได้แดงเหมือนหนูไงคะหนูน้อยมะเขือเทศเอ่ยถาม อ่ะวันนี้ฟังแค่ครึ่งเรื่อง สัปดาห์หน้าฟังต่อดีไหมลูก ดีนะคะค้างไว้เท่านี้ก่อนติดตามชมตอนต่อไปในสัปดาห์หน้าตอนนี้ขอสไลด์ด้วยค่ะ อ่าเด็กๆมาเรียนเรื่องของ การเตรียม